เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กัน คุณแม่ของลูกเป็นคนใจดี ใครทุกข์ยากลำบาก คุณแม่ก็จะให้ความช่วยเหลือ คุณแม่มีลูกทั้งหมด12คน สำหรับตัวลูกเองเป็นลูกคนที่10คุณแม่ต้องทำงานหนักมากที่ต้องดูแลเลี้ยงดูลูกทั้ง12คน เมื่อคุณแม่ท้องคนที่13และ14 <laughs> ท่านจึงตัดสินใจทำแท้ง เพราะท่านไม่อยากจะมีภาระเพิ่มอีก <laughs> นึกว่าจะทำสถิติ แต่นี่มีเท่าไหร่นะ มีบันทึกไว้ในธรรมบทมีลูกที500คน นี่ยังวอมยังไม่เท่าไหร่คุณแม่จะทำบุญตามปกติธรรมดาทั่วไป คือตักบาตรไหว้เจ้า บริจาคปอเต็กตึงปล่อยสัตว์บ้างเป็นบางครั้ง เมื่ออายุได้78ปีแม่ก็เริ่มจำความไม่ได้มีอาการอัมพาตที่สมองจนกระทั่งเสียชีวิตตอนอายุได้80ปี เมื่อ ปี35คุณพ่อของลูกเป็นบุตรคนที่4ในบรรดาลูกทั้งหมด6คน คุณพ่อเป็นคนซื่อจนถูกคนโกงเงินไปเป็นจำนวนมากเป็นคนจิตใจดีแต่ไม่ค่อยรู้จักการทำบุญ เคยทำบุญตักบาตรทำบุญไหว้เจ้าและทำบุญที่ปอเต็กตึง สมัยคุณพ่อหนุ่มๆท่านเคยเล่นไพ่นกกระจอก แล้วก็สูบบุหรี่จนกระทั่งแก่ ท่านไม่ดื่มเหล้า คุณพ่อได้รับกิจการโรงฆ่าหมูต่อจากคุณปู่ทำโรงฆ่าหมูอยู่ประมาณ30ปีรัฐบาลก็เข้ามายึดโควต้าจึงได้เลิกกิจการไป คุณพ่อไม่เคยเจ็บป่วยเลย จนกระทั่งอายุได้83ปีก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ลำไส้ เมื่อปี13พี่ชายคนที่4ของลูกเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ปอด ตอนที่พี่ชายคนที่4ใกล้จะสิ้นลมมีอาการร้องโอดโอยตลอดเวลา บอกว่ามีคนถือขวานแส้เชือกและตะขอเกี่ยว มารุมทำร้ายเขาตลอดเวลา พี่ชายคนที่4นี่เป็นคนดีและเก่งเคยทำงาน ในสำนักงานเลขานุการสหประชาชาติ จบธรรมศาสตร์ได้ปริญญาบัตร2ใบ ด้านนิติศาสตร์และบัญชี ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ หลังจากพี่ชายคนที่4เสียชีวิตไปแล้วได้มาเข้าฝันคุณแม่ว่าตนกำลังทุกข์ลำบากมาก มีคนคอยตามทำร้ายเขาตลอดเวลาคุณแม่ก็ไปกราบหลวงปู่แถว ภาคเหนือท่านหนึ่ง หลวงปู่ท่านก็บอกว่าในอดีตชาติของพี่ชายคนที่สี่เคยไปทำร้ายพวกเขาไว้ และพวกเขาไม่ยอมอโหสิกรรมให้ ได้ตามมารังควานและตามมาทำร้ายพี่ชายคนที่สี่ หลวงปู่ท่านนี้จึงให้คุณแม่สร้างองค์พระ ชื่อองค์พระห้ามกรรม แล้วก็ได้นำองค์พระองค์นี้ไปประดิษฐานที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นพี่ชายคนที่สี่ก็มาเข้าฝันคุณแม่ว่าตอนนี้เขาไปสุขสบายแล้วไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนพี่ชายคนโตของลูก เมื่อทราบข่าวว่าพี่ชายคนที่สี่เป็นมะเร็ง จึงสงสาร อยากช่วยเหลือน้องชาย จึงไปศึกษาค้นคว้าตำราทุกๆทาง เพื่อที่จะหาวิธีการช่วยเหลือน้องชาย จนกระทั่งไปพบหนังสือเกี่ยวกับโยคะ และการฝึกสมาธิ พี่ชายก็พยายามฝึกสมาธิจนกระทั่งถอดจิตได้ สามารถถอดจิตออกไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ซึ่งทำให้เขาเพลิดเพลินและมีความสุขมาก เขานั่งสมาธิได้ทั้งคืนโดยไม่ต้องนอน พี่ชายคนโตพยายามใช้วิธีการถอดจิตช่วยพี่ชายคนที่สี่ซึ่งเป็นมะเร็ง แต่ในที่สุดพี่ชายคนที่สี่ก็ลาโลกไป วันงานศพของพี่ชายคนที่สี่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พี่ชายคนโตเปลี่ยนไปคือ วันนั้นลูกเป็นตะคริวที่ขา คุณแม่ก็สะกิดพี่ชายคนโตให้มาช่วยพยุงลูก แต่พอแม่สะกิดพี่เขา พี่เขาก็ล้มตึงไปเลย หลังจากฟื้นมาแล้วพี่ชายคนโตก็มีอาการประหลาด เช่นเวลาทานข้าวเม็ดข้าวไปสะดุดตรงไหนเขารู้หมดแล้วก็จะเจ็บปวดมาก แพทย์ไม่สามารถที่ชี้ชัดได้ว่าเป็นอะไร ใบหน้าพี่ชายคนโตจะหมองคล้ำดำไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อน ทานอาหารเวลากลางวันไม่ได้ก็ต้องทานตอนกลางคืน รวมถึงเวลานอนต้องนอนตอนกลางวัน กลางคืนจะนอนไม่ได้เลย ไม่สามารถทำงานได้ในเวลากลางวัน ไปหาหมอกี่แห่งก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นโรคอะไร ในที่สุดก็มาพึ่งทางพระ มีพระธุดงค์อยู่รูปหนึ่งบอกว่า จะช่วยพี่ได้ต่อเมื่อพี่ออกบวช แล้วก็ออกธุดงค์เหมือนกับท่านตลอดชีวิต พี่ชายไม่ยินดีจะออกบวช ต่อมาความทุกข์ทรมานต่างๆมากขึ้น บางครั้งก็ทำร้ายตัวเองเช่นจะผูกคอตาย กรีดข้อมือให้เลือดไหล แต่ก็รอดหวุดหวิดทุกครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายพี่ชายก็ได้กินยาตาย ไม่มีใครฉุดรั้งชีวิตพี่ชายคนโตเอาไว้ได้ ในสุดก็ตาย โดยปกติแล้วพี่ชายคนโตเป็นคนดีมากไม่ดื่มเหล้าแต่สูบบุหรี่ ก่อนที่พี่ชายคนโตจะจากโลกไปก็ได้เตือนน้องๆว่า อย่าได้หัดนั่งสมาธิเป็นอันขาดเพราะว่ามันอันตราย ส่วนตัวของลูกเองเป็นคนที่ตกใจง่ายตั้งแต่เล็ก เวลาเสียงดังๆก็จะผวา พออายุมากขึ้นก็เป็นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเสียงคนพูดเสียงคนเปิดปิดลิ้นชักก็ตกใจ คนในครอบครัวเวลาจะเข้าใกล้ตัวจะต้องให้สัญญาณก่อนเช่นคุณแม่ก็จะกระแอมก่อนจะเดินมาหา พี่ชายก็จะผิวปากก่อน โดยการตกใจนี้จึงทำให้ลูกนั่งสมาธิไม่ได้เลย ลูกเคยไปนั่งปฏิบัติธรรมที่สวนบัว พอใจเริ่มนิ่งไม่ฟุ้งซ่าน แต่มีเสียงกระแอมกระไอหรือเสียงคนเดินคนเปิดประตู ก็ทำให้เกิดอาการผวากรีดร้อง จึงต้องแยกมานั่งตามลำพังที่ห้องนอนของตน ทุกวันนี้ก็เช่นกัน เวลาไปนั่งสมาธิที่วัดต้องคอยระวัง ว่ามีเสียงอะไรหรือเปล่า ลูกเคยเข้าโรงพยาบาลช็อตสมองและกินยาเรื่อยๆมาตอนนี้ ก็อาการดีขึ้นมากแต่ยังไม่หายขาด และเป็นอุปสรรคต่อการนั่งสมาธิเจ้าค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องสมาธิทั้งนั้น ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่พี่ชายคนโตพี่ชายคนที่สี่อยู่ภพภูมิใด นี่บรรทัดเดียวนะ
ครับ
บรรทัดเดียว ถามง่ายๆตอนนี้คุณพ่อคุณแม่พี่ชายคนโตพี่ชายคนที่สี่อยู่ภพภูมิใด ได้รับส่วนบุญกุศลที่ลูกทำอุทิศไปให้หรือไม่ โอ้คำถามง่ายๆเดี๋ยวครูไม่ใหญ่ออกข้อสอบอย่างนี้มั้งนะ แต่บรรทัดเดียวอย่างนี้เดี๋ยว เพราะเหตุใดพี่ชายคนที่สี่ก่อนสิ้นใจจึงร้องเอะอะโวยวาย บอกว่ามีคนถืออาวุธจะมาทำร้าย และทำไมจึงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ปอดอายุเพียง37ปี พี่ชายคนโตทำกรรมอะไรมาเจ้าคะจึงมีอาการประหลาด มีผลมาจากการฝึกสมาธิของพี่ชายหรือเปล่าคะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับลูกหรือไม่อย่างไร และทำไมพี่ชายคนโตจึงฆ่าตัวตาย ลูกทำกรรมอะไรมาเจ้าคะจึงมีอาการผวาอย่างมาก และเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมของลูกเป็นอย่างมากค่ะ ทำอย่างไรจึงจะหาย เมื่อปี22เพื่อนของลูกมาขอร้อง ให้ลูกขับรถพาเธอไปทำแท้ง และลูกก็ได้ขับรถไปส่งและรับเธอกลับ ซึ่งตอนนั้นลูกก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร เพราะกรรมนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้ลูกยังไม่มีลูกทั้งๆที่แต่งงานมานานหลายปีแล้ว เรามาฟัง ฝันในฝัน มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นภาพ หรือเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมได้ดีขึ้น ว่ามนุษย์ทุกคนในโลก หรือสรรพสัตว์ในสังสารวัฏไม่อาจจะหลีกเลี่ยงกฎแห่งกรรมได้ จำเป็นจะต้องศึกษาเอาไว้ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตให้มันถูกต้อง เพราะทุกคนต้องตาย ตายแล้วก็ต้องไปปรโลก ซึ่งมีคติเป็นสอง คือสุคติกับทุคติ เมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกว่าแต่ใจใสไม่หมองก็ไปสวรรค์แต่ใจหมองไม่ใสก็ไปอบาย ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันก็จะดีอย่างนี้แหละ เพราะนั้นเนี่ยเราจะเชื่อตอนเป็นหรือจะไปเห็นตอนตาย
เชื่อตอนเป็นครับ
มาฟังเรื่องราวกันเลย คุณพ่อ ตอนก่อนตายทุกข์ทรมานมาก ด้วยโรคมะเร็ง และเห็นกรรมนิมิตคือหมู ที่ตนเองค้าขายเอาเยอะแยะ มาลายล้อมเต็มไปหมด เพราะตนเองทำเป็นอาจิน มีโรงงานฆ่าหมูเป็นมรดกตกทอดมา ดังนั้นเมื่อตายแล้วคตินิมิตก็ดำมืด จึงทำให้ท่านไปเกิดในมหานรกขุมหนึ่ง ชื่อสัญชีวนรก ขณะนี้ มีรูปร่างกึ่งคนกึ่งหมู คือตัวเป็นคนหัวเป็นหมู มือเท้าเป็นกีบขาหมู กำลังถูกนายนิรยาบาลตัดมือและหัว จนหัว กองท่วมตัวไปแล้ว จะต้องทุกข์ทรมานมากยังไม่หมดกรรม ยังรับบุญไม่ได้จ้ะ นู่นหัวต้องกองสูงท่วมเป็นภูเขาอ่ะ บุญที่อุทิศให้จึงไปคอยอยู่ที่ยมโลก ต้องถูกทรมานอีกนานจ้า แต่ก็อย่าเป็นทุกข์ใจไปนะลูกนะ ให้ทำทุกบุญไปเรื่อยๆ และอุทิศไปบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก บุญนี้ก็จะได้ช่อง สักวันหนึ่งจะค่อยๆดีขึ้น คุณแม่ตอนตายใหม่ๆคตินิมิตไม่ชัดเจน จึงวนเวียนอยู่7 วัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาพาตัวไปยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาป พญายมได้ตัดสินให้รับกรรมในยมโลก เพราะมีส่วนในโรงงานฆ่าหมูของสามี และกรรมทำแท้ง ตอนนี้อยู่ยมโลกนะ ตามทันหน่อยจ้ะเนี่ย
ทานครับ
จึงถูกนำไปเฆี่ยนโดยแส้เหล็ก สลับกับถูกมีดชำแหละ แต่ไม่มีลักษณะเหมือนพ่อ คือก็ยังเป็นตัวมนุษย์อย่างเงี้ย เพราะกรรมนิมิตไม่ชัดเจนเท่าพ่อ แต่ได้รับบุญที่ลูกอุทิศส่งไปให้ ยังไม่พ้นกรรม ได้รับลดหย่อนลงมา ต้องอุทิศบุญทุกๆบุญให้ไปอีกบ่อยๆนะลูกนะ ท่านก็จะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละ พี่ชายคนโต ที่นั่งสมาธิจำได้ไหม
จำได้ครับ
ต้องฟังให้ดีนะลูกนะ
ครับ
พี่ชายคนโตมีวิบากกรรมในอดีต เคยเป็นโยคีนะบวช นับถือพราหมณ์ ที่ อะไร อลคเวทอะไรพวกนั้นน่ะ สมเวท อะไรอีกเวทแล้วก็อาถรรพ์เวท
ครับ
เรียนวิธีถอดจิตแบบชาตินี้เนี่ย
โอ้
คือชาติที่เป็นโยคี ไอ้ของเก่ามาตามมา จึงได้มาเรียนต่อ และในชาตินั้นได้เรียนวิชาไสยศาสตร์คืออาถรรพ์เวท ที่ มีทั้งวิชาที่ เป็นคุณ และวิชาที่เป็นโทษ ให้คุณให้โทษได้ ที่ตัวเองเป็นบ้าหรือสติไม่ค่อยจะดี คือสติไม่ค่อยสมประกอบ เพราะเคยทำคุณไสยทำไสยเวท ปล่อยของ ไปทำร้ายคนอื่นจนถึงกับเสียชีวิต
โอ้
ไม่ใช่ วิชาอาถรรพ์เวท
ครับ
ชาตินี้จึงทำให้มีสติไม่สมบูรณ์ และต้องฆ่าตัวตายในที่สุด ไม่ใช่เป็นเพราะนั่งสมาธิ แต่เป็นกรรมเก่า บีบคั้น ตัดรอนจ้า พอเข้าใจไหมจ๊ะ
โอ้ เข้าใจ
แต่ภาพเนี่ยเนื่องจากเราเห็นแต่ผลแต่เราไม่เห็นเหตุเราก็นึกว่านั่งสมาธิแล้วบ้า
ครับ
ถ้าบ้าปานนี้ก็บ้าหมดนี่แล้วเนี่ย
ครับ
นี่ แต่บางคนเป็นอย่างนี้เพราะ กรรมวิบากกรรมเก่ามันตามมา แต่ทีนี้เราไม่ได้ศึกษาเรื่องเหตุเรื่องผล เพราะว่าเรามองไม่เห็นน่ะเหตุผลมันต้องเห็นคือหลับตาแล้วไม่มืด มันต้องศึกษาด้วยพระรัตนตรัยในตัวนะ ตอนนี้เมื่อเรายังศึกษาไม่ได้ก็ให้เชื่อ ท่านผู้รู้ไว้ก่อนคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตายแล้วจึงเป็นวิญญาณ ล่อนเล่พเนจร มีลักษณะแย่กว่าผี ดีกว่าเปรต แต่ว่า ไม่ใช่ผีเปรตเพราะว่าบางส่วนคล้ายปีศาจ เรียกอะไรอะ คล้ายปีศาจแต่ก็ยังไม่ถึงปีศาจ ยัง ไม่ถึงเปรต แต่ก็แย่กว่าผีดีกว่าเปรตแต่ไม่ใช่ผีเปรต มันเกินผีเปรตไปอีก นิดหนึ่ง
โอ้
ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นปีศาจเพราะนั้นถึงบอกว่าพูดผีปีศาจเนี่ยมันคนละอย่างกันนะ
ครับ
เราก็นึกว่าเขาพูดคล้องจองกันปู่ย่าตายายเนี่ย เหมือนองค์พระมุนีฤาษีดาบสนักพรตสิทธาน่ะ
ครับ
มันคนละอย่างกันนะเอาไว้ไปเรียนวิชาตอน เราเรียนเรื่องวิทยาธร ตอนนั้นจะทราบ มีน้ำลายฟูมปาก ตอนเนี้ย
ครับ
ผอมดำคล้ำ น้ำลายฟูม เหมือนคน เวลาคนเป็นโรคโรคบ้าโรคอะไรพวกนั้น
ครับ
แต่นี่ว่าบ้าในระดับกายละเอียด
ครับ
ยังใช้วิบากกรรมอยู่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ก็ ยังไม่ได้ไปเกิดที่ไหนแค่มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งคือหล่อขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง คือดวงตาก็ ค่อยๆขยับเข้ามาอีกนิดจมูกก็ขยับเข้ามานิดปากขยับเข้ามาหูเหออนาโตมีเริ่ม นิดนิดสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะไรเงี้ย แต่ลักษณะไอ้นั่นยัง 99% อยู่
ครับผม
ยัง ไม่ไปเกิดต้องอุทิศทุกบุญให้บ่อยๆและต้องฟังให้ดีนะลุงนะเจ้าของ case study ถ้าฟังอยู่ ต้องทำบุญอุทิศเจาะจงเลยนะว่า บุญนี้ให้ถึงแก่พี่ชายคนโต และโดยเฉพาะขึ้น15ค่ำ คือทำวันธรรมดาเราก็ทำทุกวัน แต่โดยเฉพาะวันขึ้น15ค่ำตอนนั้นเฉพาะเจาะจงไปเลย พี่ชายคนที่4ตายแล้วไปเป็นสัมภเวสี เห็นไหม ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยมีอนาคตดีจัง จบ2ปริญญา
ครับ
ดูเหมือนจบธรรมศาสตร์ ที่ธรรมศาสตร์เขาก็ดีกันนะ แต่ว่ายังไม่มีเทเหล้าเผาบุหรี่นั่นนะ
ครับ
ตอนแรกโอ้โห เราก็นึกกับมอเชย
ครับ
มอชะเอย
ครับ
กลายเป็นมอแชม ทำเมื่อวานไม่เห็นช้างโอ้โห
เชงวับเชงวับ
เชงวับโอ้โห ตุบตับตุบตับ มอธรรมศาสตร์เนี่ยมอทอสงสัยต้องคอยชาติหน้ามั้ง เรื่องไงก็ไม่รู้เหมือนกัน คือความรู้สึกยังช้าอยู่ คือยังช้าๆอยู่นิดๆเอาถึงไหนแล้วเลย
กายสัมภเวสีครับ
เมื่อได้รับบุญที่อุทิศให้ก็ไปเป็นภูมิเทวา พี่ชายคนที่สี่เนี่ยกรรมในอดีต เคยฆ่าคน ตาย เรื่องก็มีอยู่ว่า พี่เขาเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม มีไร่นาเยอะ เมื่อบิดามารดาตาย ตัวก็เลยฆ่าน้องสาวของตัว เพื่อจะฮุบมรดกทั้งหมดเป็นของตัวคนเดียว
ครับ
โดยการเอายาเนี่ย เอายาคล้ายๆยาสลบสมัยเนี่ย
ครับ
ปิดปากปิดจมูก หายใจไม่ออก จนกระทั่งน้องสาวตาย วิบากกรรมนั้นก็เลย ทำให้มาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ปอดและอายุสั้นจ้ะ และที่ดิวรู้สึกเหมือนมีคนมาทำร้ายก็เพราะ กรรมในชาตินั้นน่ะสามีของน้องสาวที่ตัวฆ่าไปกับลูกชายของน้องสาวหลานตัว เกิดความแค้น ก็คิดจะฆ่าล้างแค้นแต่ว่าตัวเองรู้ทันเลยส่งคนไปฆ่าซะก่อน เลยฆ่าล้างโคตรไปเลย ฆ่าน้องสาวฆ่าสามีน้องสาวฆ่าลูกของน้องสาว โดยหวังฮุบสมบัติอย่างเดียว เห็นไหม สมบัติเนี่ยถ้าใช้ไม่เป็น หรือได้มาโดย ไม่มิชอบนี่ อตรอันตราย ที่ตัวลูกเองมีอาการหวาดผวา อันนี้ก็น่าสนใจ อะไรนิดนึงก็หวาด อะไรหน่อยก็หวาด เพราะกรรมในอดีตต้องฟังให้ดีนะลูกนะถ้าฟังอยู่นะ จะอ่านช้าๆเคยเกิดเป็นผู้ชาย ผู้ชายก็วัยรุ่น มีความคึกคะนองชอบแกล้งสัตว์ในกรงในล้าวให้ตกใจ เช่นนกในกรง เป็ดไก่ในล้าวเป็นต้นคือมันอยู่ดีๆก็ไปเขย่าเล่นมันก็ตกใจมันก็ผวา เป็ดไก่ก็มันกำลังจะหลับก็แย่มันก็ตกใจ เล่น คะนอง ไม่น่าเชื่อเลยเห็นไหม ก็เราสนุกสนุกเราแต่ลำบากคนอื่นเขาเนี่ย แล้วก็ไม่คิดเอ๊ะมันก็มาสัตว์ของสัตว์เลี้ยงสัตว์มันจะไปมีอะไร เอ๊ะเราก็แย่เล่นอย่างนี้ ไม่น่าจะมีวิบากติดมานะ ทำสนุกแล้วไม่ได้ทำให้มันตายอ่ะ เอ๊ะไม่น่าเลย แต่ เห็นไหมจ๊ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นปลูกถั่วก็เป็นถั่ว ปลูกงาก็เป็นงา เห็นไหม ปลูกถั่วจะไปเป็นงาได้ไหม
ไม่ได้
ปลูกงาเป็นถั่วได้ไหม
ไม่ได้
นอกจาก
ตาถั่ว
คนตาถั่ว <laughs> นี่เห็นไหม ใครเคยไปแย่แมวมั้ง
ลืมไปแล้วครับ
ลืมไปแล้ว <laughs> ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลและแผ่เมตตาให้สัตว์คู่กรรมเหล่านั้นบ่อยๆ จะหายนะลูกนะหายได้ เพราะว่าวิบากกรรมนี้ไม่หนักเท่าไหร่นะมันแค่ไปล้อเล่นกันนั่นเอง พอแก้ได้จ้ะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปบ่อยๆ ให้สัตว์คู่กรรมคู่เวรเหล่านั้น เรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวหายชาตินี้หาย
สาธ
หายอุย่าไปวิตกกังวล แล้วก็ เวลาเราจะผวาเราก็ทำง่ายๆสิจ๊ะ คือ <laughs> ไม่ผวาก็หมดเลย <laughs> บางทีนะไอ้ของง่ายๆทำให้ยากเนี่ย เหมือนข้าวบุหรี่เนี่ยเลิกก็อ้าปากก็ล่วงเลยหรือขว้างทิ้งไปเผาไปเลย กรรมอดีตและปัจจุบันมารวมกัน กรรมอดีตไอ้นี่คนละนี่ข้อสุดท้ายนะ คือตัวเองเนี่ยมีลูกสาว คือเจ้าของเคสเนี่ย ชาตินั้นน่ะ มีลูกสาวแต่ลูกสาวเนี่ย ไป แหววคนอื่นเข้าจนมีท้องขึ้นมา จึงสั่งให้ลูกสาวไปทำแท้งไอ้นี่เป็นกรรมหลักกับกรรมเสริมในปัจจุบันน่ะที่พาเพื่อนมาทำแท้งน่ะ จึงทำให้ยังไม่มีลูกทั้งๆที่แต่งงานมานานหลายปีแล้วจ้ะ เห็นไหมทำอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้ สั้นๆสำหรับคืนนี้